Thaihometown ขอเสนอ บ้านเดี่ยวสไตล์ Luxury Nordic ด้วยแรงบันดาลใจจากยุโรป บนทำเลศักยภาพ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต บางกอกบูเลอวาร์ดแจ้งวัฒนะ สอง Presented by Thaihometown บ้านเดี่ยวหรู New Series สไตล์ Luxury Nordic ที่สร้างสรรค์ด้วยแรงบันดาลใจจากเมืองท่องเที่ยวแถบยุโรป ผสานดีไซน์เปิดรับธรรมชาติ ผ่านกระจกทรงสูงที่เป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมนอร์ดิก ดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นดินแดนที่มีความสุขที่สุดในโลก และโดดเด่นด้วย Luxury Nordic Clubhouse ดีไซน์สะดุดตา หรูหราพรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ แรงบันดาลใจจากป่าสนแถบสแกนดิเนเวียทั้ง สาม ฤดู ที่จะทำให้ทุกวันของคุณเป็นวันพักผ่อนเหนือระดับ ภายใต้ระบบรักษาความปลอดภัย Triple Security System ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางกอกบูเลอวาร์ดแจ้งวัฒนะ สอง มีแบบบ้านถึง สาม แบบ ได้แก่แบบบ้านวาเลน พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร ภายในชั้นหนึ่งประกอบด้วย โซนรับแขก โซนรับประทานอาหาร ห้องนอนที่ สี่ ห้องครัว ห้องน้ำชั้นหนึ่ง พื้นที่ซักล้าง และที่จอดรถ สอง คัน ชั้น สอง ประกอบด้วย Master Bedroom ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม โซนพักผ่อนชั้นบน และห้องน้ำชั้น สอง ครับ แบบบ้านวินเทอร์เลน พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร ภายในชั้นหนึ่ง ประกอบด้วย โซนรับแขก โซนรับประทานอาหาร ห้องนอน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องครัว ห้องน้ำชั้นหนึ่ง พื้นที่ซักล้าง และที่จอดรถ สอง คัน ชั้น สอง ประกอบด้วย Master Bedroom ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม โซนพักผ่อนชั้นบน และห้องน้ำชั้น สอง ครับ แบบบ้านซัมเมอร์เรน พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร ภายในชั้นหนึ่ง ประกอบด้วย โซนรับแขก โซนรับประทานอาหาร ห้องนอน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องครัว ห้องน้ำชั้นหนึ่ง ห้องแม่บ้าน พื้นที่ซักล้าง และที่จอดรถ สาม คัน ชั้น สอง ประกอบด้วย Master Bedroom ห้องนอน สอง และห้องนอน สาม ที่มีห้องน้ำในตัว และโซนพักผ่อนชั้นบนครับ ทำเลที่ตั้งของโครงการตั้งอยู่บนถนนหอการค้าไทย อยู่ในย่านชุมชนที่เงียบสงบ เดินทางได้หลากหลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนแจ้งวัฒนะ ทางหลวงพิเศษ สามสี่ห้า ถนนติวานนท์ ถนนชัยพฤกษ์ ที่เชื่อมต่อเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกสบาย รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิ เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะ จากโครงการออกถนนชัยพฤกษ์ ข้ามสะพานพระรามสี่ เพื่อเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะ โดยจะต้องผ่านเมเจอร์ปากเกร็ด ระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลา สิบห้า นาทีครับ The Crystal พี ที ที จากโครงการออกถนนหอการค้าไทย และไปกลับรถที่ใต้สะพานพระรามสี่ โดยจะต้องผ่านสหกรณ์เกษตรปากเกร็ด ระยะทาง ห้าจุดหก กิโลเมตร ใช้เวลา แปด นาทีครับ โรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้า จากโครงการออกถนนหอการค้าไทย ถึงวงเวียนให้เข้าช่องทางขวา จะต้องผ่านวัดสะพานสูง ระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง สี่ นาทีครับ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี จากโครงการออกถนนชัยพฤกษ์ ขึ้นสะพานพระรามสี่ เบี่ยงซ้ายเพื่อออกสู่ถนนติวานนท์ โดยจะต้องผ่านโรงพยาบาลกรุงไทย และกลับรถก็จะถึงโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี ระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลา สิบสอง นาทีครับ โรงพยาบาลปากเกร็ด สอง จากโครงการออกถนนหอการค้าไทย เพื่อเข้าสู่ถนนสะพานนนทบุรีบางบัวทอง ระยะทางถึงโรงพยาบาลปากเกร็ด สอง สามจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลา ห้า นาทีครับ ทางพิเศษศรีรัชฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก จากโครงการออกถนนชัยพฤกษ์ ข้ามสะพานพระรามสี่ มุ่งหน้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะ โดยจะต้องผ่านบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าแจ้งวัฒนะ ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับทางยกระดับเพื่อขึ้นทางด่วนศรีรัช ระยะทาง เก้า กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีครับ วันนี้เราจะพามาดูบ้านตัวอย่างวินเทอร์เรน พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร เข้ามาในตัวบ้านจะพบกับโซนรับแขกขนาดใหญ่ ที่เชื่อมต่อไปยังมัลติเพอร์โพส และโซนรับประทานอาหาร โดยโซนรับประทานอาหารสามารถรองรับได้ หกถึงแปด ที่นั่ง ถัดมาจะเป็นห้องนอนชั้นล่างสำหรับผู้สูงอายุ หรือจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นกัน ห้องครัวมีขนาดที่กว้าง สามารถทำอาหารได้อย่างสะดวกสบาย และห้องน้ำชั้นหนึ่งจะอยู่ติดกับโซนครัวครับ เมื่อขึ้นมาที่ชั้น สอง จะพบกับ Family Area โซนพักผ่อนสำหรับครอบครัว เข้ามาที่ Master Bedroom ห้องมีขนาดที่ใหญ่ และภายในห้องมีมุมพักผ่อน Walk-in Closet และห้องน้ำในตัวครับ ถัดมาห้องนอน สอง และห้องนอน สาม มีขนาดที่ใหญ่เช่นกัน สามารถจัดวางโต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้าได้อย่างลงตัว ส่วนห้องน้ำชั้น สอง จะอยู่บริเวณกลางบ้านครับ และทั้งหมดนี้ก็คือพรีวิวโครงการใหม่ บ้านเดี่ยวหรู สไตล์ Luxury Nordic ที่สร้างสรรค์ด้วยแรงบันดาลใจจากเมืองยุโรป พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน บนทำเลศักยภาพ กับบางกอกบูเลอวาร์ด แจ้งวัฒนะ สอง
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจาก Thaihometown กันด้วยนะครับ